สวัสดีทุกคนครับวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีแต่งตัวโอคารุนแบบไม่ต้องเติมไม่ต้องหาตัวเลขอะไรพวกนี้เลยแบบธรรมดาธรรมดาครับมาดูกันว่ามันทำไง ขั้นแรก อันนี้ หาเสื้อ เลื่อนไปเรื่อยๆนะทุกคน เลื่อนไปเอาชุดไหนก็ได้ขอให้มันเป็นสีดำนะครับ เออทุกคนเอาชุดไหนก็ได้ขอให้มันเป็นสีดำนะ นี่อย่างเช่นผมเอาเนี่ย นี่อย่างเช่นผมเอานี้ทุกคน นี่เอานี่นี่ แบบนี้แล้วใช่ไหม มันเล็กเกินนะทุกคน ปรับตัวก่อน ไม่ทุกคนใหญ่เกินไปไหม ไม่ใหญ่เกินไป นี่นี่แบบนี้ได้ไหม
แม็กวีน
นี่นี่นี่ เอานี่เอานี่ นี่ แล้วก็นี่ เดี๋ยวอันนี้ก่อน เออ เอานี่ออกก่อน โอเคต่อไปก็อันนี้ เอ้าใส่ชุดผิดทุกคนใส่ผิดใส่ผิด ไม่ใช่ชุดนี้ดิ ว่าแล้วทำไมมันแปลกๆไม่สวย <laughs> นี่เหมือนกับอันนี้เลย ใส่ผิด จริงๆผมเอาสีนี้สีดำนี้ แล้วไม่ได้เหรอ เออผมขอล็อกอันนี้ก่อนหรือเปล่า โอเคเอาสีนี้ก็เอาชุดนี้ โอเคต่อไปก็เลื่อนนะครับกางเกงโอคารูเขาขาดใช่ไหม ขาดใช่ไหมทุกคน ก็ใส่กางเกงคนยากจนไปดิเออ กางเกงชนเนี่ยคนยากจนเขามันขาดใช่ไหม นั่นแหละ กางเกงคนยากจนขาด เดี๋ยวหาก่อนนะ หากางเกงคนยากจนไม่ได้ไม่ได้ทุกคน มันอยู่แถวแถวไว้พวกนี้แหละ แถวแถวเลยพวกเนี่ย นี่ หัวต่อไปก็อันนี้แว่น แว่นแนะนำอันนี้นะ อันนี้ไม่ได้นะ มันไม่เข้าเกิน แว่นผมแนะนำอันนี้ เนาะ อันธรรมดานี่ นี่แบบนี้นะ สุดปากไม่ใช่อันนี้นะ ปากไม่ใช่อันนี้นะไอ้ฉลามพวกนี้ ไม่ใช่นะมันอันนี้ อยู่โซนไหนวะ อยู่โซนไหนวะทุกคน ผมก็จำไม่ได้นะ อยู่โซนไหนวะ ใกล้เจอแล้วมั้งเนี่ย ผมจะไม่ได้กันอยู่โซนไหน เดี๋ยวเรามาหาผมก่อนก่อน นี่ผมโอคารุนเป็นแบบนี้นะ ฟูฟูใช่ไหมฟูฟูขึ้นอะตอนที่แปลงร่างเป็นหัวถูแมนอะใช่ไหม เศร้าเศร้าฮีโร่อะ มันจะฟูฟูแต่ว่ามันไม่มีสีขาวออก ออกแดงๆดิก็เลยเอาสีน้ำตาลมาก่อนนะ อยู่โซนนี้หรือเปล่า ไม่โซนนี้ไม่ใช่ทุกคน แต่ stop คลิปก่อนนะนี่ไงเนี่ยภาพปิดปากนี้นี่ไงแต่เขาปรับตัวก่อน มันเริ่มจะเห็นไม่ชัดอะ นี่ ตัวแบบนี้แหละนี่ไง โอเคก็ครบไปที่เรียบร้อยนะเวลาวิ่งเร็วนี่ วิ่งแข่งทุกคนก็ทำเป็นโอคารุนวิ่งเร็วจริงวิ่งวาร์ปแล้ววิ่งเล่นไงแบบนี้ใช่ใช่ ใช่เลยใช่เลย โอเคก็จบนะ